ตรงนี้นะครับหลังคาเลยนะครับเราใช้เป็นหลังคาเมทัลชีทนะครับ พี ยู โฟมนะครับท้องเป็นท้องสีฟลอยด์หรือสีเงินนั่นเองนะครับจะเห็นได้ว่าเงาแวบเลยก็คือแสบตาเลยนะครับเดินทีลื่นเลยนะครับสวัสดีครับผมสุขุมสอแสงทองการช่างวันนี้เราอยู่กันที่หน้างานหมู่บ้านดิเอมเมอรัลด์การ์เด้นราชพฤกษ์หลังนี้เลย
สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทสอแสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ หนึ่ง ปีเต็ม ท่านสามารถแอดไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า หนึ่งร้อย คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า หนึ่งพัน วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ
จากครั้งก่อนนะครับที่ผมได้มาอัปเดตหน้างานของคุณลูกค้าหลังนี้กันซึ่งของคุณลูกค้าหลังนี้นะครับจะต่อเติมเป็นห้องอเนกประสงค์นะครับไว้สำหรับรับแขกนะครับหรือเอาไว้สำหรับเป็นห้องนอนก็ได้นะครับจากเดิมทีนะครับที่ผมได้มาอัปเดตหน้างานนะครับซึ่งจะเป็นงานแค่กรอบผนังมุงแผ่นหลังคานะครับประมาณนั้นนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับเราส่งมอบงานกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปติดตามชมกันครับ มากันที่หน้าบ้านกันก่อนเลยนะครับ งานแรกเลยนะครับจะเป็นงานหน้าบ้านตรงนี้นะครับก็คือเป็น terrace เอาไว้สำหรับนั่งเล่นนะครับเอาไว้จิบกาแฟหรืออะไรประมาณนี้นะครับซึ่งตรงนี้นะครับงานตั้งแต่ฐานรากเลยนะเราลงเป็นเข็มไมโครไพล์ ไอ สิบแปด นะครับทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว terrace หน้าบ้านนะครับหรือว่าจะเป็นตัวห้องนอนนะครับเราลงเสาเข็มไมโครไพล์ทั้งหมดเลยนะครับก็คือตอกลึกลงไปเนี่ยประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด เมตรนะครับหรือถึงชั้นดินดานนะครับก็คือสุดเลยนะครับมากันที่หน้าบ้านก่อนนะครับตรงนี้นะครับหลังคาเลยนะครับเราใช้เป็นหลังคาเมทัลชีทนะครับ พี ยู โฟมนะครับท้องเป็นท้องสีฟลอยด์หรือสีเงินนั่นเองนะครับโครงหลังคาของเรานะครับใช้เป็นไซส์ L นะครับก็คือต่อเติมรอบบ้านเลยนะครับใช้เป็นโครงไซส์ L นะครับไซส์ L ยังไงนะครับใช้เป็นเหล็กหกคูณสองนะครับก็คือวิ่งเป็นอาเสกรอบรอบนอกหมดเลยนะครับส่วนอาเสหลังรางน้ำนะครับอยู่ด้านหลังของเรานะครับใช้เป็นเหล็กสี่คูณสองนะครับส่วนตัวจันทันนะครับเหล็กจันทันเนี่ยเราใช้เป็นขนาดสามคูณนิ้วครึ่งนะครับระยะแอดจะอยู่ที่ประมาณเก้าสิบเซนนะครับส่วนตัวแปรนะครับตรงนี้โชว์โครงเราใช้เป็นแปรคู่นะครับขนาดเหล็กจะอยู่ที่นิ้วคูณนิ้วนะครับระยะแอดจะอยู่ที่ประมาณหกสิบเซนนะครับ ต่อมานะครับรางน้ำตรงนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับใช้เป็นขนาดแปดนิ้วนะครับซึ่งตรงนี้นะครับขนาดมาตรฐานของบริษัทเราเลยนะครับแล้วบวกด้วยท่อ พี วี ซี นะครับขนาดสามนิ้วนะครับตรงนี้เราทาเป็นสีดำแล้วนะครับปกติเราจะเป็นท่อ พี วี ซี สีฟ้า นะครับแล้วก็จะมี detail ต่างๆ ก็คือจะเป็นการติดตั้งไฟกล่องเหลี่ยมนะครับ สามารถเลือกไฟแสงสีได้เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นแสงสีขาวหรือแสง warm white นะครับ พัดลมตรงนี้นะครับ เป็นพัดลมเพดานเราติดตั้งให้นะครับ แล้วเราก็จะมีพวกเบรกเกอร์ตรงนี้นะครับ ที่ทางคุณลูกค้าให้เราติดตั้งให้นะครับ เพราะว่าทางคุณลูกค้าเนี่ยจะเอาไว้ตรงนี้เป็นบาร์นะครับ ก็คือไว้ทำกาแฟนะครับ หรือว่าอะไรต่างๆนะครับ มาส่วนตรงกระเบื้องพื้นนะครับ ตรงนี้นะครับเราใช้เป็นขนาดกระเบื้อง สี่สิบคูณสี่สิบ นะครับ ตรงนี้จะเป็นแบบผิวอ่าไม่ใช่ผิวเงานะครับ แบบผิวเรียบตรงนี้นะครับ ที่ผมจับก็คือผิวเรียบนะครับ ไม่ถึงกับหยาบนะครับ ตรงนี้ไม่ลื่นแน่นอนนะครับ มีผู้สูงอายุหรือว่า มีคนแก่หรือเด็กอะไรประมาณนี้นะครับ ยังไงไม่ลื่นแน่นอนนะครับ ก่อนที่เราจะไปข้างบ้านนะครับ ตรงนี้นะครับสำคัญเลยก็คือการเว้นระยะผนังนะครับ ก็คือเราจะเว้นผนังนะครับ ระยะร่นนะครับ ก็คือจากรั้วเนี่ยจนถึงผนังที่เราต่อเติมเนี่ยก็คือเราจะเว้นประมาณ ห้าสิบ เซนนะครับ แต่ที่เราสังเกตดูเนี่ยทำไมมัน เบี้ยวจังเลยก็คือบ้านเนี่ยครับพื้นที่เนี่ยเป็นคางหมูนะครับ แต่ว่าเราเนี่ยจะเอาฉากของตัวบ้านนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยถ้าเราเอาฉากรั้วเนี่ยผนังเราเนี่ยก็จะเอียงตามรั้วไปแล้วภายในเนี่ยคือมันจะมันก็จะเอียงตาม อันนี้ผมมองว่ามันจะดูไม่สวยนะครับ ผมแนะนำนะครับ ใครที่จะเว้น ระยะผนังนะครับ แล้วทีเนี้ยพื้นที่เนี่ยเราเป็นคางหมูนะครับ ผมแนะนำให้เอาฉากบ้านดีกว่านะครับ แล้วก็เราก็วางระบบต่างๆนะครับ อย่างเช่นว่ามีระบบท่อน้ำทิ้ง เราก็ไม่ได้ก่อปิดนะครับ เราก็จะมีฝาท่อให้นะครับ อย่างเช่นนะครับ งานระบบสุขาภิบาลต่างๆนะครับ เราก็ไม่ได้ก่อปิด ไปทั้งหมดเลยนะครับ เราก็จะมีการทำ service ไว้ให้นะครับ ก็คืออามีฝาท่อนะครับ ตรงนี้เราไม่ได้ทำเป็นฝา service สแตนเลสนะครับ หรือว่าเป็นโฟเดน อันนี้คือเราใช้บ่อเดิมเลย แต่ว่าเราเนี่ยก่อบ่อขึ้นมานะครับ แล้วก็ใช้ฝาปูนแล้วก็ปูกระเบื้องทับไปนะครับ ในส่วนนี้เราก็เจาะนะครับ เพื่อที่จะให้รางน้ำเนี่ยท่อน้ำทิ้งนะครับ ลงไปในท่อเลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องอาวางไว้บนพื้นนะครับ ถ้าวางไว้บนพื้นเนี่ยเวลาฝนตกเนี่ยเวลาน้ำมาเยอะเนี่ยคือน้ำมันจะนองพื้นนะครับ แล้วมันจะทำให้พื้นของเราเนี่ยมันชื้นนะครับ ผมแนะนำนะครับ ใครที่จะต่อท่อน้ำทิ้งเนี่ยให้ลงไปในท่อบ่อพักเลยจะดีกว่านะครับ ตรงนี้หายห่วงเลยว่าพื้นมันจะเปียกนะครับ หรือว่าพื้นน้ำมันจะนองอะไรประมาณนี้นะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นท่อน้ำดีทางคุณลูกค้าเนี่ยให้เดินท่อลอย เวลาอนาคตนะครับ ถ้าท่อแตกเนี่ยมันจะสวิตช์ยากนะครับ ทางที่ดีเนี่ยแนะนำให้เดินท่อลอยดีกว่า ถ้าเป็นท่อน้ำดีแบบว่าเดินข้างบ้านอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าภายในเนี่ยเราเดินซ่อนให้หมดนะครับ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันครับ ก่อนที่เราจะไปภายในนะครับ ตรงนี้นะครับเราก็มีการติดตั้งประตู แต่ว่าอันนี้ทางคุณลูกค้านะครับ ซื้อประตูนะครับมาให้เราติดตั้งให้นะครับ เราก็มีการจัดเสียมนะครับ ให้มันพอดีกับตัวประตูที่ทางคุณลูกค้าเนี่ยซื้อมา นะครับ ตอนนี้เราก็ติดตั้งให้ฟรีนะครับ แต่ว่าประตูอันนี้ทางคุณลูกค้าซื้อมานะครับ ก็ดูยี่ห้อได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประตูหรือหน้าต่างนะครับ ตรงนี้ทางคุณลูกค้าเนี่ยซื้อมาให้เราติดตั้งนะครับ อันนี้จะไม่ใช่ของเรานะครับ แต่ว่าก็ดูยี่ห้อได้นะครับ เผื่ออาแบบชื่นชอบอะไรประมาณนี้ก็สามารถติดต่อไปซื้อได้นะครับ มากันที่ภายในนะครับ ตรงนี้นะครับเสียงอาจจะก้องนิดนึงนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นห้องอเนกประสงค์นะครับ แต่ว่าทางคุณลูกค้าเนี่ยแจ้งกับทางเราว่าตรงนี้อาจจะเป็นแบบว่าห้องรับแขกนะครับ ซึ่งทางคุณลูกค้าเนี่ยก็มีการทำธุรกิจนะครับ ก็ไม่อยากให้ทางแบบว่าลูกค้าของคุณลูกค้าเนี่ยเดินเข้าไปในบ้านนะครับ ตรงนี้ก็จะมีการต่อเติมเพิ่มขึ้นมาเป็นห้องรับแขกนะครับ จะมีอะไรบ้างนะครับ หลังคาเนี่ยผมได้พูดไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นหลังคาเมทัลชีท พี ยู โฟมนะครับ ตรงนี้นะครับเราก็กุด้วยฝ้าฉาบเรียบเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะมีไฟฝังฝ้านะครับ แอล อี ดี นะครับทั้งหมด เจ็ด ดวงนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟแสงสีขาว ไฟแบบนี้สามารถเลือกแสงสีได้เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นแสงสีขาวหรือแสง warm white นะครับ ต่อมานะครับจะเป็นงานกระเบื้องพื้นนะครับ จะเห็นได้ว่าเงาแวบเลยก็คือแสบตาเลยนะครับ เดินทีลื่นเลยนะครับ ทางคุณลูกค้านะครับใช้กระเบื้องขนาด หกสิบคูณหกสิบ นะครับ ถ้าเป็นงานภายในเนี่ยหรือว่างานห้องนอนเนี่ยหรือว่าเป็นงานห้องรับแขกเนี่ยผมแนะนำนะครับให้ใช้กระเบื้องใหญ่ไว้ก่อนนะครับ มันจะดูแบบว่าสวยงามนะครับ แล้วก็ดูแบบว่ามีมิติ มันจะดูแบบว่า ไม่มียาแนวร่องยาแนวเยอะจนเกินไป แนะนำนะครับให้ใช้กระเบื้องขนาด หกสิบคูณหกสิบ อันนี้นะครับก็จะเป็นกระเบื้องแบบเงานะครับ เหมาะสำหรับใช้ภายในนะครับ จะไม่เหมาะสำหรับใช้อย่างเช่นว่าห้องน้ำหรือว่าพื้นที่ภายนอกนะครับ ประมาณนั้นเลย ถ้าเป็นห้องน้ำหรือพื้นที่ภายนอกเนี่ยแนะนำให้เป็นแบบหยาบจะดีกว่านะครับ หน้าต่างตรงนี้เราจัดเสียมติดตั้งให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับหน้าต่างของเราเนี่ยก็จะมีสีขาวกับสีดำนะครับ แต่ว่าจะไม่ใช่ยี่ห้อนี้นะครับ จะเป็นอีกยี่ห้อหนึ่ง แล้วก็ทางคุณลูกค้านะครับได้ request กับทางเราว่าอยากให้ตัวบ้านเนี่ยไม่มืดนะครับ เราก็เลยติดตั้งเนี่ยบล็อกแก้วให้เลยนะครับ ก็คือขนาดใหญ่เลยนะครับ ถ้าอยู่ภายในเนี่ยก็คือไม่มืดแน่นอนนะครับ เพราะว่าเรามีทั้งหน้าต่างนะครับ ก็คือ double เลยส่องเข้ามา อันนี้คือข้างในเนี่ยไม่ต้องเปิดไฟเลยนะครับ ต่อมานะครับ ระบบต่างๆ อย่างเช่นพวกปลั๊กไฟเนี่ยเราก็เดินให้จุดละประมาณ สอง เมตรเลยนะครับ ถ้ามองตั้งแต่ทางเข้ามานะครับ อันนี้คือเราติดตั้งปลั๊กไฟให้นะครับ หนึ่ง จุดนะครับ สอง จุดนะครับ สาม จุดนะครับอ่าประมาณนี้เลย อันนี้คือเราติดตั้งให้พร้อมแบบรับแขกเลยนะครับ หรือว่าเป็นสำนักงานได้เลยนะครับ แล้วที่จะเห็นได้ว่าตรงนี้นะครับมีระบบน้ำดีน้ำทิ้งนะครับ ตรงนี้ทางคุณลูกค้าเนี่ยเอาไว้สำหรับทำเป็นบาร์นะครับ ไว้สำหรับดริปกาแฟอะไรประมาณนี้นะครับ หรือว่า ตรงนี้นะครับถ้าเราเนี่ยอนาคตเนี่ยเราไม่ได้ใช้เป็นสำนักงานแล้วเนี่ยเราก็เปลี่ยนเป็นห้องนอนผู้สูงอายุได้เหมือนกันนะครับเวลาเราอายุเยอะแล้วนะครับไม่อยากขึ้นชั้นสองนะครับในส่วนนี้นะครับเราก็รับรองไว้เป็นห้องนอนเหมือนกันนะครับในส่วนนี้หน้าต่างเนี่ยอาจจะดูเยอะนะครับเพราะว่าทางคุณลูกค้าเนี่ยอยากให้ห้องเนี่ยมีแสงเนี่ยส่องเข้ามานะครับไม่อยากให้ดูอับจนเกินไปนะครับประมาณนี้เลยนะครับหน้าต่างก็จะมีหนึ่งบานนะครับสองบาน สามบานสี่บานห้าบานหกบานรวมประตูนะครับหน้าต่างเยอะมากๆนะครับ ระบบอะไรต่างๆนะครับเราก็เดินไว้ให้หมดเลยอย่างเช่นว่าตู้คอน sumer นะครับเราก็แยกมาจากตัวบ้านนะครับเพราะว่าจากที่ดูเนี่ยคือทางคุณลูกค้าเนี่ยใช้ไฟค่อนข้างเยอะนะครับถ้าเราเดินจากตัวหลักของตัวบ้านเลยเนี่ยผมมองว่าไฟน่าจะพริบนะครับเราก็เลยเดินตู้คอน sumer เนี่ยใหม่ให้เลยนะครับเราก็จะมีร้อยท่อแอร์นะครับสองชุดในส่วนนี้นะครับเราก็เดินระบบให้ทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่าต้องแจ้งก่อนทำงานนะครับถ้ามาแจ้งหลังตอนเราเนี่ย ดำเนินการไปแล้วเนี่ย แล้วจะมาแก้ไขเนี่ยจะค่อนข้างยากนะครับผมแนะนำนะครับถ้า ทางคุณลูกค้าเนี่ย ว่าจะเป็นงานต่อเติมห้องอเนกประสงค์หรือว่างานต่อเติมอื่นๆเนี่ยอยากให้แจ้งกับทางโปรเจกต์ไว้ก่อนเลยนะครับก่อนที่จะเริ่มงานนะครับเพราะว่าไม่ฉะนั้นเนี่ยถ้าแก้ไขแล้วเนี่ยมันจะแก้ค่อนข้างยากนะครับแล้วก็ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นห้องน้ำนะครับเดี๋ยวห้องน้ำเนี่ยเดี๋ยวผมมาถ่ายให้คลิปหนึ่งนะครับเพราะว่าสวยงามอย่างมากๆเลยอันนี้ก็คือแบบว่าเป็น luxury แบบว่าโรงแรมระดับห้าดาวเลยนะครับหรือว่าเป็นบ้านแบบว่าคฤหาสน์เลยอันนี้ห้องน้ำแบบสวยสุดๆเลยนะครับ ห้องอเนกประสงค์นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับใครนะครับที่มีพื้นที่ข้างบ้านอยู่นะครับหรือว่าอยากต่อเติมห้องอเนกประสงค์นะครับก็สามารถติดต่อเรามาได้เหมือนเดิมเลยนะครับสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ แปด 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 หรือช่องทางออนไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ